สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้ เอ้าไปไหนแล้ว <laughs> โอ้โห ไปไหนแล้วนะ ใครลูก จำได้ไหม จำปู่ได้ไหม
จำได้
จำได้เหรอลูก ปู่บอกว่า ลืมปู่ยัง
ยังไม่รู้เลย
มา อาพอจะทำเมนูอะไรให้มิน้อย โอ้วันนี้อยากกินทอดไข่บ่ลูก เปลี่ยนเมนูบ่ โอ้ย ดูพลอยกองเชียร์ดูกองเชียร์โอ้โห
แม่ไหนไข่
นั่นไงลูกในชั้นน่ะ ในถุงยาง วันนี้จะกินทอดไข่บ่ลูกเปลี่ยนเมนูบ่ลูก ฮะ
ใช่
ใช่
อยากกินข้าวไข่มากเลย
อยากกินทอดไข่มากเลย ทำไมไม่บอกว่าอยากกินทอดไข่ <laughs> โอเค วันนี้กินทอดไข่กัน ทำแล้ว
ผมเพิ่งกินข้าวไข่เลย
กินฝีมืออาพอเลย ควันตุ้ยๆแล้วอ้วน
แม่ หนาว
<laughs> ฮะ
หนาว
เอาก็หนูก็ใส่เสื้อแขนยาวแล้วไงลูก ว้าย แตกไป แต่ไข่เขาก็มันอันนั้นเนาะ เหมือนไข่เขาจะนานเนาะ
โอ้ไข่ใหญ่
<laughs> ใหญ่มาก
ไข่ใหญ่มากเลย
ไข่ใหญ่มากเลย กองเชียร์ คักทิ้งหน่อย พอหรือเปล่าอ้น
พี่พลอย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 
เฮ้ยไปทำเดะยังไงมันก็ไม่ใช่ไข่ดาวแล้วลูก โอ้ย
โอ้ย
มันคือไข่ดาว
โอ้ย โอ้ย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 
โอ้ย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  พอแล้วมากไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้วพอแล้ว ทอดฟองเดียวบ่
ใช่
อ๋อ
ไม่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 
เกรียมเกรียม
<laughs> โอ้ย
ไม่ดูแล้วไม่ดูแล้ว
แอนมิน ไม่ดูแล้วว่าฉันบอยไม่ไม่ไม่ว่าฉัน
ไม่ดูแล้ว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 
ไข่ไหมหรืออะไรไหม ไข่ไหมหรืออะไรไหม โอ้ยวันนี้ <laughs> ได้แล้วขอบคุณค่ะพี่บอยยัง
อะไรนะอีก ขอบคุณค่ะ
บาย อย่าให้มันตกนะ ฟองที่สองต่อไป
ของเล่นนะ
ฮะ
ของสาวของไฟ
ของ
ของพี่ฟอย
ใช่ ถือไข่หวานไข่หวานอยู่หรือไข่กันเลย
แตงโม
ไหน
ไม่ใช่
แตงโมที่ไหนลูกมันไม่มีแตงโม
นี่
ฟัก ลูกฟักนั่นน่ะ
ลูกฟักหนูชอบกินลูกฟัก
เอาพอลงพอลงพอแล้วใส่ไข่เถอะมันจะไหม้แล้วน้ำน่ะน้ำมันน่ะ ไข่มันมีงามไข่เขาไข่อยู่ร้านมาค้างร้านมานาน โอ้ย <laughs> มันก็เลยแตกมันก็เลยไม่เป็นลูกกลมๆนะ
นี่มันเป็นลูกกลมๆมันเป็นลูกกลม
หอม จักได้อยู่ให้มันเหี่ยวหรอมะ ไหนของหนูเป็นลูกกลมๆเลยเหรอลูก โอ้หนูเป็นลูกกลมๆแล้ว ยกนิ้วหน่อย อร่อย ฟองที่สองต่อไป
ไปของพี่พลอย
ของพี่พลอยกินให้หมดนะคนละฟองน่ะ เห็นไหมไฟแรงไปมันก็จะไหม้ พอแล้วมันไหม้แล้วนะ
เกรียมเกรียม
เกรียมเกรียมมันเกรียมเกินไปแล้ว <laughs> มันเกรียมเกินไปแล้วพลอยเอ้ย น่ะน่ะอาจารย์ไปใส่อาจารย์ไปใส่ มีน้อยอาจารย์ไปใส่ ไม่จานของหนูนั่นแหละใส่ด้วยกัน โอ้ย
อืม
เดี๋ยวบอก
เอามือออกลูกมันจะร้อน
นะเนี่ยอุ่นแม่
กินแล้ว
อะไรมะเขือเหรอลูกกินมะเขือกับหมกหน่อไม้
พลอยกินอันนี้
โอ้หมกหน่อไม้เหรอ
และหนูกินของพี่พลอยด้วย
อันนู้นกินไข่ดาวแหละถึงจะกินได้
จ้ะ
หนึ่งสอง สาม
อ่ะกินเลย
กินเลยพี่พลอยกินหมดแล้วนะเนี่ย
หนูกินด้วย
<laughs> กินให้หมดนะคนละลูกเอาลูก
ไม่
ของใครของมันนะให้หมดนะ
ช่วย
เลย
<laughs>
แบ่งกันเดี๋ยวเรากิน
ไม่ได้
ได้
ไม่หมดนะ
อืม
พวกกินช่วยเดี๋ยวมันไม่หมด พี่พลอยทำเกียมไปไหมเนี่ย
เยี่ยมมาก
<laughs>
มันไม่ได้ดำเลยแม่เนี่ย
ไม่
ข้าวด้วย
กินข้าวด้วยนะลูก
ขอให้หนูหยิบเอง
หนูหยิบเองเพราะ หนูเก่งแล้วหนูหยิบเอง
อีมันไม่หยิบเอง
<laughs>
ด้วย อร่อยมาก
จะกินหมดนะ
จ้า พูดอีกอ่ะ มันก็กินมดก่อนนะจ๊ะ
มีการหวงอีก กลัวพวกกินหมด
ไป ใช้ที่สุดมาให้หน่อย
ไม่รู้ค่ะพูด
จำแล้ว
เดทิชชู่นะเพราะ เอามาทางนั้นเลย เช็ดมือ
ไปเอาพี่พอได้ดี
มันพลอยก่อน
อ่ะกินกิน
เรากินมันกรอบๆ
พ่อว่าพวกว่ากินกรอบๆ เช้านี้อากาศจะเย็นนะคะทุกคน
เลยเหรอ
อาบน้ำแล้วต้องใส่เสื้อแขนยาวนะมินน้อย หนาวใช่ไหมลูก ถ้าหนาวก็
ดูดิ
กระโดดเลย กระโดด
อะไร
หนาวเหรอ ทั้งเบื้องน้องก็คือละหนาว อันนี้ ถ้าหนาวก็นี่ อ่ะ เอาผ้ามาคลุม แต่ห้ามเช็ดใส่ผ้านะ
ไม่งั้นข้าวอันหิวจะพัง
บอก เออจ้ะ เอาแพรตัวนี้ดีกว่าถ้ามันกลัวมันหกใส่นะ นี่
นอกเลยเนี่ย
อ่ะ เอาตัวนี้ โอเค เออ เอากิน แต่เช็ดใส่นี่นะ เช็ดใส่ทิชชู่นะลูกมือ
มุกเป็นยังไงเนี่ย
จักแล้วแต่หึงนะ
เป็นมันเนาะ
เอ้ย มันมีน้ำมันก็เป็นนี่แล้ว เออเช็ดใส่ทิชชู่นะลูก โอเค เออไก่ก็ไม่ปิ้งเขาจะได้ลูกกินนี่บ่
ไม่อ่ะ
ไม่กินเนาะ อ่ะ เปลี่ยนเมนูกินไข่
ช่วงข้าว
โอ้ตั้งแต่มาอยู่กกอกเนี่ย
หนูไม่ชอบ
เพิ่งได้กินทอดไข่หนึ่งครั้ง
หนูไม่ชอบนอนหนู ไม่ชอบ หนูไม่ชอบนอนกินทอดไข่ เดี๋ยวจะเป็นงูจ้ะ
ค่ะ เอาข้าวเขาด้วยลูกจะได้โตๆเหมือนพี่พลอย เอาข้าวเขาด้วย อร่อยไหมพี่พลอยทอดไข่อ่ะ อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้ ตั้งแต่มาอะไรนั้นตั้งแต่มาแล้วเพิ่งได้กินทอดไข่ใช่ไหม แต่ที่จำปาดงกินทอดไข่ทุกวันเลยบ่ลูก <laughs> ใครทอดให้กินที่จำปาดงอ่ะ
ชอบซื้อ
ยาชิเหรอ
ได้สิ
อ้าวแม่หนูไม่ได้ทอดให้หนูเหรอคะ <laughs> เป็นไงฝีมืออาพลอยกับของย่าอาชีของใครอร่อยกว่ากัน ใครทอดอร่อยกว่ากัน เออ
แม่ว่าเลยค่ะแต่ว่า ไข่ก็ยืดๆขึ้นเดียวนั่น
<laughs> อ่ะกินข้าวลูก โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย FC ค่ะ
บุกบ๊ายบายแบบมือพับตาพับ
<laughs>